สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับเล็บอยู่ที่ร้านชาบูนั่นเองครับ ก็คือในร้านค่อนข้างคนเยอะมาก อันนี้เล็บนั่งอีกโซนหนึ่งนะครับ แต่อเล็บไม่จำเป็นต้องต่อแถวให้ยุ่งยากหรือรอนานอะไรเลยครับเพราะเล็บจองผ่านระบบคิวออนไลน์เพื่อนๆคงสงสัยแล้วใช่ไหมครับระบบคิวออนไลน์คืออะไร ถ้าเพื่อนๆสงสัยแล้วก็งั้นไปดูคลิปนี้กันครับ
โอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมาอธิบายว่าระบบคิวออนไลน์มันคืออะไรมันจองยังไงอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าระบบคิวออนไลน์มันจองง่ายมากเลยครับเพราะว่าระบบคิวออนไลน์นะครับเป็นระบบคิวที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในปัจจุบันนะครับเนื่องด้วยความสะดวกสบายในการใช้งานเป็นอย่างมาก และตอบโจทย์ในยุค New Normal อย่างพวกเราอีกด้วยนะครับโดยไม่จำเป็นที่จะต้องไปแออัดหน้าร้านเพื่อแย่งกันจองคิวกันอีกต่อไปนะครับเพียงแค่สามารถกดจองคิวได้ง่ายผ่านไลน์ในมือถือนั่นเองครับ เพื่อนๆคงสงสัยแล้วครับว่ามันจองยังไง งั้นเล็บจะมาบอกวิธีการจองง่ายๆนะครับ
ขั้นตอนแรกนะครับก็คือเพื่อนๆต้องลงทะเบียนเพื่อกดบัตรคิวผ่านการสแกน QR code หรือเพิ่มเพื่อนจาก ID Line Official ของหน่วยงานหรือร้านค้าที่เพื่อนๆไปรับบริการนั่นเองครับ ส่วนอย่างที่2นะครับคือการจองคิวนะครับคือเพื่อนๆสามารถเลือกสาขาที่จะเข้ารับบริการหรือประเภทที่จะเข้ารับบริการเลือกวันเวลาได้ตามที่เพื่อนสะดวกเลยนะครับ ส่วนอย่างที่3นะครับคือการตรวจสอบคิวนะครับสามารถเลือกเมนูรายการคิวเพื่อตรวจสอบลำดับคิวได้แบบเรียลไทม์นะครับว่าปัจจุบันคิวของเพื่อนๆอยู่ที่ลำดับที่เท่าไหร่นั่นเองครับ ส่วนอย่างที่4ครับก็คือระบบการแจ้งเตือนนะครับ การแจ้งเตือนของคิวนั่นเองนะครับ จะทำงานในระบบอัตโนมัตินะครับหรือตามที่นโยบายเจ้าของธุรกิจกำหนดไว้นะครับ ปกติโดยทั่วไปนะครับ ระบบจะแจ้งเตือนคิวล่วงหน้าก่อนจะถึงคิวของเพื่อนๆนะครับถึง 2 คิวนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเตรียมความพร้อม และมารอรับบริการได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองครับ
เห็นไหมล่ะครับเพื่อนๆระบบคิวออนไลน์มันง่ายมากนะครับในการจองครับและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและสำหรับวันนี้อเล็กไปก่อนนะครับบ๊ายบายขอไปกินชาบูก่อนบ๊ายบายนะครับ